ออกมาแล้วครับ ชิง ประเภทกอชิงชนะเลิศนะครับ40ฝีพาย เรือ สาวพิงมามีสั่งดันกับ เพชร ภัทรนาคราชนะครับ สูสีนะครับคู่ขี้สูสีแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ยันมีเที่ยว3อยู่ครับ ยันมีเที่ยว3อยู่เด้อพี่น้องเที่ยวแรก เพชรภัทรนาคราชเป็นฝ่ายชนะนะครับ ตอนนี้ มามีสั่งดันนำอยู่นะครับนำอยู่นะครับนำอยู่
ชนะมีรอบที่3มีรอบ จะได้ ฟังเงินยังได้อยู่เลย มีแดงบ่ได้
บ่ทันบ่ทัน
บ่ทันแดง
บ่ทัน
แดงไหนอยู่คือเก่า แดงของเฮา
ไม่มีบ่ได้
แดงแดง
บ่ได้
สูสีสูสี ขึ้นอยู่
ยังอยู่ฝนอยู่นี่
ขึ้นขึ้นขึ้น
ยังหลายเติบอยู่นี่
ขึ้นอยู่แต่
แดงได้อยู่ จะเบิดได้ดิ แดงได้อยู่ มันสิแดงขึ้นมันก็บ่ทัน มีเที่ยวที่3
รอผลการตัดสินนะครับ ระหว่างเรือเพชรภัทรนาคราชกับมามีสั่งดัน ผลการตัดสินนะครับ สาวพิงมามีสั่งดันเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
มันก็เลยคุมยากแน่
มีรอบ3เกิดขึ้นจนได้พี่น้องชิ่ง40กนะครับ ขอบคุณครับ